นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดเลยที่ลิเวอร์พูลซื้อมาจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับ 10 นักเตะนะครับที่มีการซื้อตัวแพงที่สุดนะครับเท่าที่ลิเวอร์พูลนั้นเคยซื้อมาแต่จริงๆจะมี 13 คนนะเพราะว่าจะมีแบบว่าค่าตัวเท่ากันด้วย ถ้าแบบนั้นไปดูกันดีกว่าว่าจะมีนักเตะคนไหนบ้างนะครับและจะมีคนที่คุณนั้นคาดเดาบ้างหรือเปล่า เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไป ผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น 14 บาท หรือรายเดือน 59 บาท อีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก 60 วัน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น แอดไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด หรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกัน อย่าลืมแอดไลน์มา Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลย เริ่มต้นที่อันดับที่ 10 จะมีทั้งหมด 3 คนเลยนะครับ ก็จะมีโมฮัมเหม็ดซาล่าห์โคดี้กักโป แล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ซึ่งทั้ง 3 คนนี้จะมีค่าตัวอยู่ที่ 42 ล้านยูโรทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าซาล่าห์ย้ายมาในฤดูกาล 2017-2018 ฟอร์มการยิงประตูนั้นถล่มทลายมากๆ ฤดูกาลแรกยิงไปแล้ว 32 ประตูนะครับ ฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มดี ถือได้ว่าเป็นการซื้อตัวที่คุ้มค่าสำหรับผมนะ คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่สโมสรนั้นเคยซื้อมากับค่าตัวระดับนี้ ไปต่อที่คนต่อไปสำหรับโคดี้กักโปนะครับ ก็ย้ายมาฤดูกาล 22-23 นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยจะย้ายมานะครับช่วงหน้าหนาวนั่นเองนะครับ โดยกักโปนั้นเนี่ยก็เป็นนักเตะอีกคนนึงนะครับที่จะมีช่วงฟอร์มดี ฟอร์ม drop และฤดูกาลนี้กลับมาฟอร์มดีอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ และเชื่อว่าแฟนหงส์หลายคนนั้นก็คาดหวังว่ากักโปนั้นจะสามารถรักษามาตรฐานตนเองได้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกคนนึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในฤดูกาล 2023-24 นะครับ ซึ่งจริงแล้วค่าตัวแม็กอลิสเตอร์เนี่ยถ้าประเมินจริงๆควรสูงกว่านี้ แต่แม็กอลิสเตอร์นั้นได้มีกระซิบบอกแล้วครับว่าเขานั้นมีค่าฉีกสัญญา เพราะเขาอยากย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับ และก็ในท้ายที่สุดได้ย้ายมาด้วยค่าตัว 42 ล้านยูโร ก็นับได้ว่านะครับเป็นทั้ง 3 คนเลยที่ค่าตัวเท่ากัน และอยู่ในอันดับที่ 10 ของลิเวอร์พูลหมดเลยและไปต่อที่อันดับที่ 9สำหรับดิโอโกโชต้าฤดูกาล 2020-21 กับค่าตัว 44.7 ล้านยูโรนะครับ ก็โชต้านับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการซื้อขายนะครับที่อาจจะงงๆนิดนึงสำหรับแฟนหงส์นะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยมันตีคู่มาเลยนะครับกับเวเนอร์ แต่ปรากฏว่าลิเวอร์พูลนั้นก็ซื้อโชต้านะครับ และเป็นการซื้อตัวที่ผมมองว่าดีมากๆเลย เขานั้นเป็นโคตร super sub ของลิเวอร์พูลช่วงแรกๆนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เล่นกองหน้าหรอก ถูกจับมาเล่นนะครับในฐานะสำรองปีกซ้ายบ้างกองหน้าก็มีบ้างนะครับ แต่ด้วยความคมของโชต้าจึงทำให้ฤดูกาลนี้เนี่ยก็กลายเป็นกองหน้าเต็มๆของลิเวอร์พูลนะครับ เป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งเลย อาจจะมีอาการบาดเจ็บเยอะ แต่นะครับลูกไหนเนี่ยที่แบบมันไม่น่าจะเข้าเลยนะ โชต้าก็จัดให้คุณอย่างเต็มๆเลยนะครับ เป็นกองหน้าที่เฉียบคมที่สุดของลิเวอร์พูลในปัจจุบันนี้ในฐานะกองหน้า และไปต่อที่อันดับที่ 8สำหรับฟาบินโญฤดูกาล 2018-19 นะครับกับ 45 ล้านยูโรเป็นอีกหนึ่งการซื้อตัวที่คุ้มค่าของลิเวอร์พูลมากๆเลยนะครับกับตำแหน่งกองกลางตัวรับของทีมแน่นอนว่าลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้มีปัญหานะครับเรื่องการเสียประตูมาโดยตลอดเลยแต่การมาของฟาบินโญ่นั้นทำให้เกมของลิเวอร์พูลนิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการเล่นเกมรับเนี่ยที่ถือว่า tackle ได้เฉียบคมมากๆและฟาบินโญ่นั้นมีทีเด็ดนะครับเรื่องการออกบอลอีกนะครับแล้วก็มีลูกยิงไกลด้วยนะครับคือเป็นกองกลางตัวรับที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีปรับตัวหน่อยนะครับก็คือจะมีความช้าของตนเองแต่พอปรับได้ความช้าของฟาบินโญ่นั้นก็ไม่ได้มีปัญหากับลิเวอร์พูลอีกเลยและไปที่อันดับที่7นะครับสำหรับคริสเตียงเบนเตเก้นะครับกับค่าตัว 46.5 ล้านยูโรนะครับฤดูกาล 2015-2016 อีกหนึ่งฤดูกาลนะครับที่ลิเวอร์พูลซื้อตัวอีหยังวะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเบนเตเก้จริงๆแล้วเนี่ยด้วยสไตล์การเล่นของเขานั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะไม่เข้ากับลิเวอร์พูลเลยนะครับยิ่งในตอนนั้นนะครับเป็นยุคของโรเจอร์ด้วยนะครับสไตล์บอลโรเจอร์เนี่ยยังไงนะครับเบนเตเก้นั้นก็ไม่เข้าปรากฏว่าลิเวอร์พูลซื้อมานะครับจนกระทั่งเนี่ยโรเจอร์ถูกไล่ออกนะครับแล้วก็มาในยุคของคล็อปนั้นนะครับก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับในท้ายที่สุดก็ถูกปล่อยตัวไปนับได้ว่าเป็นดีลการซื้อขาย1ตัวแล้วกันนะที่ซื้อมาแพงมากนะยุคนั้นนะครับแต่ค่อนข้างนะครับที่จะไม่ค่อยได้ประโยชน์เลยจากการได้นักเตะคนนี้มาไปต่อที่อันดับที่6สำหรับหลุยส์ดีอาร์ตฤดูกาล 2021-2022 กับค่าตัว 53 ล้านยูโรนะครับโดยดีอาร์ตที่ย้ายมาในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นการย้ายมานะครับเพราะว่าจะมาแทนในตัวของซาดิโอมาเน่นั่นแหละเพราะว่าหลังจากนั้นมาเน่ก็ย้ายออกซึ่งแน่นอนว่าเป็นการซื้อตัวนะครับที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ปุบปับมากๆเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับดีอาร์ตถามว่าดีไหมสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างกลางๆคือไม่ได้บอกว่าดีอาร์ตแย่นะดีอาร์ตก็ดีประมาณนึงนะครับแต่ถ้าเทียบกับมาตรฐานปีกซ้ายคนเดิมอย่างมาเน่ก็ค่อนข้างห่างพอสมควรนะครับแต่โอเคนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับกับค่าตัวในยุคนั้นที่ได้มาในตัวของดีอาร์ตและปัจจุบันดีอาร์ตนั้นมันก็จะมีช่วงฟอร์มดีของเขาฟอร์มแย่บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เข้าใจได้ไปต่อที่อันดับที่5นะครับสำหรับนาบีเกตานะครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะ pre-order ของคล็อปเลยคือคล็อปอยากได้มากๆถึงขนาดยอม1ฤดูกาลเลยนะจ่ายเงินไปก่อนอีกฤดูกาลหนึ่งนั้นค่อยมาก็ได้โดยค่าตัวของเขานั้นอยู่ที่60ล้านยูโรนะครับแน่นอนว่าเกตาสำหรับผมนะจริงๆเป็นนักเตะที่เก่งพอควรเลยนะไม่ใช่ไม่เก่งนะสำหรับเกต้านะครับเวลาเล่นเนี่ยเล่นดีแต่พอดี 2-3 นัดปั๊บก็เจ็บอีกแล้วและช่วงก่อนที่เขาย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยนับได้ว่าเป็นกองกลางคนหนึ่งเลยนะครับที่มีสถิติเนี่ยดีลำดับต้นๆของบุนเดสลีกาเลยนะครับติด top 1 top 2เลยในตอนนั้นเบียดคู่มากับเตียโก้คันตาล่าเลยซึ่งสำหรับผมมองว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะลิเวอร์พูลคว้าตัวนาบีเกต้ามาแต่แค่ว่าเกต้านั้นน่ะพอเล่นปั๊บก็เจ็บนะครับจึงทำให้ฟอร์มของเขาก็ drop ลงไปเรื่อยๆนับได้ว่าเป็นการซื้อตัวนะครับที่น่าจะผิดพลาดมากที่สุดและในยุคของคล็อปด้วยค่าตัวต่างๆและฟอร์มการเล่นของเขานะครับคือตอนแรกเนี่ยซื้อมาเนี่ยกะให้มาเป็นตัวจริงเลยนะครับในแผงกองกลางลิเวอร์พูลแต่ไปๆมาๆนั้นกลับกลายเป็นว่านะครับอยู่ในสถานะตัวสำรองเท่านั้นเองไปต่อที่อันดับที่4นะครับสำหรับอลิซอนเบเกอร์ฤดูกาล 2018-19 กับค่าตัว 2.5 ล้านปอนด์จริงๆเนี่ยค่าตัวอลิซอนนั้นเนี่ยเคยเป็นอันดับ1ของโลกนะแต่ก็เป็นได้ไม่นานนะครับถูกเคป้านั้นทำลายไปในฤดูกาลเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าการมาของอลิซอนเบเกอร์นั้นเป็นการมานะครับจากการที่คาริอุสนั้นเนี่ยก็คือพลาดนะครับในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกและจริงๆเนี่ยช่วง pre-season เนี่ยมันก็จะมีช็อตที่นะครับทางด้านคาริอุสนั้นเนี่ยมีพลาดอีกนะครับหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่เอาแล้วทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็เลยทุบกระปุกนะครับซื้ออลิซอนมาและนับได้ว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะว่ายังไงแต่เท่าที่ผมดูมาเนี่ยตั้งแต่นะครับเลน่านะครับหรือว่าเอาเดวิดเจมเลยไหมในชุกนั้นนะครับไม่มีใครดีเทียบเท่ากับอลิซอนขนาดเลน่าที่ว่า top เลยนะผมยังมองว่ายังสู้อลิซอนไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้เป็นการซื้อตัวที่ดีที่สุดเลยของลิเวอร์พูลนะครับช่วงแรกๆมีแบบล็อกหลบและพลาดนะแต่ถ้าเรื่องการเซฟการดวลเดี่ยวตัวต่อตัวนั้นถือว่านะครับเป็นทีเด็ดที่ขาดเลยล่ะของอลิซอนเบเกอร์ไปต่อที่อันดับที่ 3สำหรับโดมินิกโซบอสไลนะครับกับค่าตัว 70 ล้านยูโรในฤดูกาล 2023-24 ซึ่งแน่นอนว่านะครับโซบอสไลย้ายมานะครับด้วยการฉีกสัญญาจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้เอาโซบอสไลนะเพราะว่าจะไปสนใจในตัวของไคเซโดแต่ปรากฏว่าไคเซโดปฏิเสธลิเวอร์พูลนั้นก็เลยเบนเข็มมาที่โซบอสไลนะครับซึ่งช่วงแรกๆนั้นก็ฟอร์มดีแล้วก็เจ็บและฟอร์ม drop ไปนะครับแล้วก็ช่วงต้นฤดูกาลนั้นก็มีเครื่องหมายคำถามเยอะเรื่องฟอร์มการเล่นของเขาแต่ในตอนนี้เรียกได้ว่าโซบอสไลนั้นพัฒนาตนเองมาแล้วนะครับการวิ่งไล่ press ของเขาเล่นเกมรับดีมากๆเกมรุกนั้นนะครับก็ถือว่าฝากผีฝากไข้ได้แล้วในฤดูกาลนี้จึงนับได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลเลยในแผงกองกลางสำหรับโดมินิกโซบอสไลแล้วก็ไปต่อที่อันดับที่2นะครับสำหรับเวอร์จิลฟานไดฤดูกาล 2017-2018 กับค่าตัว 84.65 ล้านยูโรนะครับถือได้ว่าเป็นการซื้อตัวกองหลังนะครับที่แพงที่สุดในโลกณช่วงหนึ่งเลยซึ่งการมาของฟานไดนั้นนะครับโอ้โหเป็นการเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลครั้งใหญ่ลิเวอร์พูลจากก่อนหน้านี้นะครับเป็นทีมที่เสียประตูง่ายมากๆนะครับไม่มีผู้บัญชาการเกมรับการมาของฟานไดตอนแรกยังเกิดข้อสงสัยเลยว่ามันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอกับค่าตัวระดับนี้นะครับแต่ปรากฏว่าฟานไดนั้นนับได้ว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดละกันของลิเวอร์พูลนะครับเท่าที่เคยมีมาอันนี้ผมกล้ายืนยันเลยเอาเฉพาะยุคพรีเมียร์ลีกก็ได้ที่ผมเคยดูคือต่อให้นะครับก่อนหน้าเนี่ยเราจะบอกว่าฮูเปียดีนะฮูเปียดีฮูเปียยังไม่เท่าฟานไดเลยซึ่งแน่นอนปัจจุบันนี้นะครับฟานไดเนี่ยก็กลายเป็นกัปตันของลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกองหลังคนสำคัญเลยละของลิเวอร์พูลและไปที่อันดับที่1สำหรับน้องหนูนดาวินนุนเยสนั่นเองฤดูกาล 2022-2023 กับค่าตัว 85 ล้านยูโรนะครับเป็นนักเตะที่แพงที่สุดแล้วเท่าที่ลิเวอร์พูลนั้นเคยจ่ายมาจริงๆนุนเยสเนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ potential ดีมากๆนะครับแฟนหงส์นั้นก็ให้กำลังใจตลอดเลยนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะเนี่ยโอ้โหที่มีความเร็วนะครับมีช็อตหลุดไปยิงบ่อยครั้งมากๆแต่ดูเหมือนว่าปัจจุบันนี้ความมั่นใจของเขานั้นเริ่มจะถดถอยลงไปแล้วนะครับและแทบไม่ได้เล่นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเลยและก็ดูเหมือนว่าฤดูกาลนี้น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าถ้าหากโชว์ฟอร์มดีจริงๆในช่วงท้ายฤดูกาลไม่แน่นะเขานั้นอาจจะไม่ถูกขายก็ได้นะครับก็นับได้ว่าเป็นการซื้อตัวที่ยังไม่คุ้มค่าของลิเวอร์พูลในปัจจุบันนี้ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 10 อันดับนะครับนักเตะที่ลิเวอร์พูลนั้นซื้อมาแพงที่สุดแล้วนะครับของสโมสรและทุกคนคิดว่าคนไหนคุ้มบ้างคนไหนไม่คุ้มนะครับและคุณนั้นจำเหตุการณ์ไหนบ้างนะครับที่แบบว่ามีการซื้อตัวนักเตะเหล่านี้พวกคุณนั้นตื่นเต้นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ